สาวซีใช้อะไร หนุ่มซีใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวันคะ
สาวซีใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวันคะ
เราใช้สองอันนะคะ ก็คือจะเป็นชาแนลตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็น Canmake ตัวดังค่ะ
สาวซิใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวันคะ
ใช้โรแมนซ์ค่ะ ตัวนี้เลยอยากบอกหน้าฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีมากค่ะ ตัวนี้คือให้เป็นลูกรัก everyday ได้เลยค่ะ
หนุ่มซีใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวันคะ
แล้วห้ามใช้กระดาษทิชชู่ เพราะหน้ามันก็ อ่ะได้มาแล้ว
สาวซีใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวันคะ
ต้องนี่เลยค่ะ แป้ง The Body Shop ค่ะ Item Discontinue ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะคะ เพราะว่าทีทีเหมา <laughs> ก็คือไม่มีขายแล้วค่ะ ดีมาก ดีดีจนแบบว่าตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ
หนุ่มซีใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวัน
แป้งดรพงศ์ครับ อันนี้เป็นรุ่นฮิตใน TikTok ใช้แล้วหน้าเนียนกริบเบลอรูขุมขน
สาวซีใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวันคะ
แล้วใช้อันนี้แล้วอันนี้ก็ไม่ได้พกมา นี่แป้งจองเซมอันนี้คือดีมากกริบมาก แบบว่าช่างแต่งหน้าแนะนำทุกคน ดีจริงๆซื้อตอนมีโปรซื้อเลย
เจ๊คะใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวันคะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ แต่สวดมนต์ระหว่างวันค่ะ
สาวซีใช้อะไรเติมหน้าระหว่างวันคะ
นี่ค่ะ cushion ของจองเซมูนรุ่นนี้ใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม